เห็นยอดกฐินแล้วนะคะ ยอดกฐินงามๆเลยค่ะ หลังฝนตก เดินมาเพื่อที่จะไปฉีดยานะคะ รับยาวัคซีน BioNTech เข็มแรกนะคะ เข็มแรก ฉีดฟรีนะคะ มีจำนวนจำกัดค่ะในฮ่องกง เพราะว่าใกล้จะเปิดด่านแล้วนะคะ เราก็ต้องป้องกันตัวเองไว้ก่อน แล้วเพื่อเตรียมพร้อมที่จะกลับเมืองไทยเพื่อจะได้ไม่มีปัญหานะคะ เดินมานะคะ เดินมาก็จะเจอดงกฐินค่ะ ปกติไม่เคยได้สังเกตเลยนะคะ คือไม่ค่อยได้เดินมา ส่วนมากจะนั่งรถกันมานะคะ จะเจอดงกฐินเลยนะคะ อยู่ริมทะเล โอ้โห แก่มากแล้วค่ะ ยอดมันพวกเมล็ดพันธุ์ก็น่าจะกระจัดกระจายไปทั่ว ก็เดินมาก็ได้ออกกำลังกายไปในตัวด้วย ก็มาถึงแล้วนะคะ มาถึงแล้วเตรียมตัวรับวัคซีนค่ะ ประมาณล้านกว่าคนค่ะที่ฉีดตัวนี้ เพราะมีจำนวนจำกัดด้วยนะคะ เพราะว่าหลังจากหมดวัคซีนตัวนี้ก็จะเป็นตัวของจีนนะคะ ซีโนแวค ถ้าเป็นของ BioNTech คนฮ่องกงก็ยอมฉีดนะคะ แต่ว่าขากลับนะคะ ขากลับจะเก็บกฐิน เก็บกฐินช่วงขากลับนะคะ เดินมาสังเกตอาการตัวเองด้วยหลังฉีดยาด้วยนะคะ เก็บกันช่วงหลังฝนตกนะคะ หลังฝนตกนี่จะขึ้นงอก
เยอะมากแตกเยอะมาก
ต้นอ่อนๆเยอะมากเลยค่ะ
ขึ้นเต็มเลย ช่วงนี้ที่ว่าหลังฝนตก เก็บได้หลังฝนตก แล้วช่วงนี้เขาไม่ได้ฉีดยาในสวนกันนะคะ เพราะฮ่องกงจะนิยมฉีดยากันแมลงกันมายุงตัวไรนะคะ ฉีดยาฆ่าเชื้อนะคะ ก็จะเก็บทานได้ แต่ถ้าหลังจากนี้ก็เป็นช่วงที่เขาฉีดยาก็จะเก็บทานไม่ได้แล้วนะคะ เพราะนี่มันเป็นต้นใหม่ที่เพิ่งงอกออกมาก็ทานได้ สวยมาก
อัปเดตหลังฉีดยาในวันที่2นะคะ วันแรกก็จะมีอาการง่วงนอนหลังฉีดยา
ต้นสวยมาก
ทานได้ปกตินะคะ แล้วก็จะมีกล้ามเนื้อปวดกล้ามเนื้อตรงที่เข็มฉีดยา
เด็ดไปแล้วบางส่วน
กล้ามเนื้อหัวไหล่นะคะ แล้วก็มีอาการเวียนหัวนะคะ ง่วงนอนเป็นปกตินะคะ ขอขอบคุณที่ติดตามรับชมเป็นกำลังใจให้กันตลอดมานะคะ ขอให้ทุกๆท่านมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงปลอดภัยกันทุกๆท่านด้วยนะคะ